จริงหรือมั่ว ลิซ่าโบกมือลา วาย จี หันซบค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ในอเมริกา ยังคงเป็นประเด็นที่คลุมเครือไม่ได้ข้อสรุปแต่อย่างใด สำหรับ ประเด็นการต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาของสี่สาวแบล็คพิงค์ความไม่แน่นอนส่งผลให้ราคาหุ้นของ วาย จี Entertainment ตกลงอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ตัวแทนของ วาย จี ได้ออกมาเปิดเผยว่ารายงานประจำไตรมาส สามของบริษัทจะถูกเผยในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ซึ่งหลายคนต่างพากันลุ้นว่าสัญญาของ บี เค เอ ซี เค พี ไอ เอ็น เค จะถูกพูดถึงในวันนี้ด้วยหรือเปล่าต้องมารอติดตาม ล่าสุด วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน Counter News Culture News ได้ออกมาเปิดเผยว่าค่ายยักษ์ใหญ่ในสหรัฐได้ทำข้อเสนอเรื่องสัญญาส่งให้ลิซ่าดูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากข้อมูลเพิ่มเติมได้เผยว่าลิซ่าคือเจ้าแม่มัลติมีเดีย หลังจากที่ลงนามข้อตกลงกับค่ายเพลงระดับโลกแต่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อออกมาแต่เป็นค่ายเพลงดังในสหรัฐลิซ่าจะทำการเปิดบริษัทความบันเทิงเป็นของตัวเองโดยจะร่วมมือเป็นหุ้นส่วนกับค่ายเพลงในสหรัฐ ลิซ่าจะได้รับเงินทดลองจ่าย หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทไทย สัญญาข้อตกลงดังกล่าวจะถูกเปิดเผยให้รู้กันภายในต้นปีหน้าเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้ว และจะออกแถลงอย่างเป็นทางการ นี่เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นอย่างไรก็ตามรอประกาศอย่างเป็นทางการ